จ๋า นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่มองกล้องก่อนนะ แม่ไม่ต้องกลัวหนูหรอกอย่าไปใกล้ๆนะ เขาบอกว่าอะไรนะ มาดูไม่ได้มาดูเลยอ่ะมาดู เอฟ ซี มาดู เอฟ ซี ครั้งแรกในชีวิตเดินมาเหนื่อย พี่ข้างๆเขาแนะนำว่า เนี่ย เอฟ ซี ของไรอัน ก็เลยอยากเห็น ไม่อยากเชื่อว่าจะมากันขนาดนี้อ๋อครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยหลงใครเลย เดี๋ยวนะ แล้วสรุป ชอบหนูหรือไม่ชอบหนูเนี่ย สรุปชอบหนูหรือไม่ชอบ ก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆพูดจามีอะไรแบบ วาทศิลป์ โอเคคุณแม่ขอบคุณมากครับ อืม เพิ่งเคยเจอคนมาจับผิดเนี่ย ตลอดแหละเนี่ยสาวสุพรรณทาลิปเกินปากตลอด ดูหนู ยาวเป็นหนวดปลาดุกนะเนี่ย เนี่ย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  ไปกินอะไรมาเลยเนี่ย มันล้ำเนี่ยมันล้ำมาอย่างงี้ แต่สวยอยู่ได้ครับขอบคุณมากคุณแม่แม่เอาตรงนี้อย่านี่นี่ไม่ได้ลุกหนีไปไหนเราโอ้โหนี่เราแวงกลัวเราหนี นิ้วโป้งก็ได้จ้ะแม่ อย่าวิ่งกันอย่าวิ่งกันนะโอ้ยซนกันจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ นี่ไง อย่าสั่นนะไม่สั่นไม่สั่น สั่นสู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเพลงช้าสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันเอาไหมครับ ต้องฮักให้สุดใจครับ